นินจาบอยรันทาโร่
ヘモヘモ。ヘモ。ヘモ。
แย่แล้ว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 
อะแม่ของรันทาโร่คุงเซ็นชื่อเข้าโรงเรียนก่อนสิครับ
ใครกินเหลือโดนดีแน่
ทานนะครับ
ทานนะครับ
เออรันทาโร่คุงแม่เธอมาเน่ะ
เอ๊ะแม่ผมเหรอ เอ๊ะพ่อเจอคนต่างชาติท่าทางแปลกๆก็เลยอยากไปต่างประเทศงั้นเหรอครับแม่
ก็ใช่นะสิ
เฮ้ยเจ้า
โอ้ wonderful wonderful
อ้าวคุณเป็นใคร
สุดยอด beautiful เลยนะครับเนี่ย
ครับอะไรนะ
ผมอยากจะพาคุณไปต่างประเทศ
อ๋อ
โลกจะได้รู้จักนินจามากขึ้นกว่านี้
เออคราวนี้อะไรอีกล่ะเนี่ยโธ่
คุณเป็นนินจาที่ fantastic มากๆเลย
เฮ้ยหยุดนะจะมากอดทำไมเนี่ยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะปล่อยปล่อย
โอ้ โห หยุดไม่ได้
เออ เออแม่จ๋าช่วยด้วย
ฮะจะทำอะไรพ่อจ๋านะฮะ
โอ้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 
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ เฮ้ย
ตอนแรกพ่อเขาก็ไม่อยากไปหรอกนะ แต่พอฟังคนต่างชาติคนนั้นพูดให้ฟังเขาก็
พอกระแสนินจาติดแล้วคราวนี้เราก็จะได้เงิน
เออ ถ้าพูดแบบนี้แล้วก็ลองไปดีไหม
ฮะ เออแล้วพักหลังๆเนี่ยก็ไม่ค่อยทำภารกิจนินจาเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนมากเลยล่ะ
พ่อนี่ละก็
ปัญหาอยู่ที่คนต่างชาติสินะ
คนต่างชาติคนนั้นหวังดีจริงเหรอ
รันทาโร่เธอกลับไปตรวจสอบเรื่องนี้ที่บ้านกับครูโดอินะ
ครับ
ครูโดอี
อะไรครับ
คนต่างชาติมีคนไม่ดีอยู่จริงๆเหรอคะ
จะว่าไปแล้วในเมืองมีชาวต่างชาติเข้ามาเยอะเลยล่ะครับหนึ่งในสองคนเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าใครดีใครไม่ดีน่ะ
มีหลายคนแล้วนะครับที่เชื่อคำพูดของคนต่างชาตินะแล้วก็ยอมตามเขาไปง่ายๆเลย
แล้วเขาพาไปทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
ได้ยินมาว่าพาไปประเทศทางใต้แล้วก็ใช้ให้ทำงานหนักๆแบบนี้นะครับ
ว้าเฮ้อเฮ้อ
นี่นะ นี่นะ นี่นะ
ฮ่า
นี่นะ
เฮ้ยเฮ้อ เฮ้อหนักจังเฮ้อ
ถ้าให้ทำงานหนักๆแล้วก็ตัวฉันเองไม่เกี่ยงหรอกนะ
แม่ครับปัญหานั้นไม่อยู่ตรงนั้นนะครับแม่
รีบไปเถอะ
จริงด้วยปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นนี่นะ
แม่จ๋าไปไหนของเขานั้นเนี่ย แม่จ๋าแม่จ๋า
คุณพ่ออาหารได้หรือยังเร็วๆเขาหน่อยเซ่
แม่อยู่ไหนอะ เออช่วยไม่ได้สงสัยต้องทำเองซะแล้ว
เร็วๆหน่อยเซ่ผมหิวจนแสบท้องไปหมดแล้ว ปล่อยให้ผมหิวแบบนี้ผมจะโกรธเอาได้นะคุณพ่อ
เออจะทำให้เดี๋ยวนี้นะ
พ่อแล้วก็เชื่อฟังคนต่างชาติพูดไปซะหมดเลยนะเนี่ย
คนต่างชาติคนนั้นน่ะเหรอ
ค่ะ
เอ๊ะ
มีอะไรเหรอรันทาโร่
อ๋อรู้สึกเหมือนเคยเห็นคนต่างชาติคนนั้นนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
รูปคนบนป้ายประกาศที่ติดอยู่ในเมือง ผู้ชายใส่แว่นเบเทนกาลตา
งั้นเหรอเบเทนกาลต้า
งั้นที่บอกว่าจะพาพ่อไปต่างประเทศก็คือ
ต้องมีเบื้องหลังอะไรอยู่แน่
ทำเป็นอ้างว่าจะทำให้นินจาเป็นที่รู้จัก
อ๋อครูยามาดะ
อ๋อ
คิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นเรื่องนี้ก็เลยพาคุณครูเอ็นคาเซล่ามาด้วยง่ายรันทโรคุงไม่ได้เจอกันตั้งนาน
คุณครูเอ็นคลาสเซล่ามาญี่ปุ่นแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วฉันอยากจะเปิดตลาดการค้าใหม่ก็เลยติดต่อค้าขายกับญี่ปุ่นนะ ที่จริงแล้วคุณคาเซล่ามีเรื่องอยากขอร้องให้ช่วยเหลือชาวต่างชาติดีๆที่ถูกเข้าใจผิดกันหมดนะเข้าใจหรือยังพวกเราชาวต่างชาติดีๆพากันลำบากไปหมดเลยละ
แม่ครับคนนี้คือคุณครูเอ็นคลาสเทล่าครับ
<laughs> ชื่อฟังดูน่ากินดีนะ
โอ้ no อย่าพูดแบบนั้นสิเสร็จแล้ว
อ๋อ
เอามาอีกแล้วแล้วเนี่ยจานเมื่อกี้ก็มาทีนึงแล้วนะ
หืม
เอ้ย นี่คุณเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยฮะ
วอด โอ้ไอคนดีที่สุดแล้วไอชอบอาหารไม่นะ I love you
โอ้ขอโทษนะครับ สวัสดีอะคนต่างชาติอีกแล้วเหรอคุณเป็นสเกลแน่ๆเลยอะ skirt เออคือ no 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 ไม่ใช่ skirt scout คุณเป็นนินจาที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยคงงั้นมั้งครับ ผมจะพาคุณไปต่างประเทศไปเป็น star นินจาโชว์ เออ star นินจาโชว์เออ เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า ฮะ เฮ้ยฮะฮะ
ขอเวลานอก
ไม่เกี่ยวกับคุณ
เกี่ยวสิ ฮะ
อะเออเออ เฮ้ยเผยท่าแท้ออกมาจนได้
คุณพ่อคนนี้ไอจะพาไปต่างประเทศด้วยรู้ไหม
เออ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 ใช่แล้วครับเห็นว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอะไรนี่แหละครับ no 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 ถ้าไปกับฉันจะได้เป็น star นินจาโชว์เลยยิ่งใหญ่กว่าเป็นนาย star อ่ะโอเคเลย
โอ้โอ้
ฮ่าเฮ้ย ฮ่า
โอ้ยไม่ตลกเลยนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ที่จริงไปต่างประเทศที่ว่านั่นน่ะที่จริงก็แค่พาไปรวมในห้องเล็กๆนั่นแหละ
เอ้ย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  เอ้ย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 
ก็เอาไปใช้งานไม่ได้ไอ้ก็จะกำจัดทิ้งงานล่ะ
เอ้ย เงะ เงะเงะ อะอะฮะอะไรนะ อย่ามาล้อเล่นกับฉันนะทำไมฉันต้องไปทำงานให้นายด้วยล่ะฮะ
เอาเอาแย่แล้วสิเผลอพูดความจริงออกไปซะได้นั่นเนี่ย
เบเทนกันตาถึงจะใส่แว่นก็ตบตาฉันไม่ได้หรอกนะ
เอ๋ โอ้โอ้
จำหน้าตาแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ อ่ะหน้าตาเหมือนในป้ายประกาศเลย
โอ้หา โอ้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 
เฮ้ย จะหนีไปไหนกลับมานี่นะจะหลอกลวงกลับมา
โอ้โอ้ โอ้โน
ฮะคุณพ่อไล่ตามไปซะแล้วล่ะ
ก่อนหน้านี้ขอความร่วมมือจากคุณคาสเตล่าให้เป็นนกต่อเพื่อจับตัวเบเทนกัลตานี่แหละ
เอ่อขอบคุณมากนะคะ
ไปขอบคุณคุณคาสเตล่าที่เป็นชาวต่างชาตินั่นเถอะครับ โอ้ no no ไม่ต้องเห็นว่าคดีนี้เกี่ยวกับคุณแม่ของรันทาโร่ที่รีบไปโรงเรียนก็เลยเข้ามาช่วยด้วยอีกแรงเท่านั้น
แม่
คนที่ต้องขอบคุณคือผมต่างหากนะครับ
ตายจริง
ขอบคุณมากนะครับ
เอออู้
เอาละรีบตามไปเถอะแล้วเข้า bye bye bye
รันทาโร่หมดหน้าที่พวกเราแล้ว กลับเถอะ
ครับ
เออแม่จ๋า
พ่อจ๋า
คนต่างชาติคนนั้นน่ะเป็นคนไม่ดีซะได้อะ
แต่คุณคาสเทลล่าน่ะเป็นคนต่างชาติที่ดีมากเลยนะคะ
เหรอ
ดื่มชาให้ใจเย็นก่อนสิคะพ่อดื่มสิ
เออ
นี่
ชาเขียว ขอบใจจ้าแม่ ชาอร่อยอร่อยนะแม่ อืมเย็นชา
โอ้
เส้นรินนั้นจะต้องใช้แรงเหวี่ยงวงแหวนที่พอดี
ครับ
เอาละลองทำดูทีละคนนะเริ่มได้ต่อไปก็รันทาโร่ โอ้โห
เลย เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออเออ
ชินเบ้เธอจะคว้างไปไหนของเธอกันแน่ฮะ
เฮ้ย ขอโทษนะครับ เดี๋ยวเฮโมเฮโมเฮ
พรุ่งนี้จะมีการสอบเซนรินกันนะ โดยเฉพาะรันทาโร่คิริมารุชินเบอย่าทำเล่นๆกันนะ
ครับ
เอาละจบชั่วโมงเรียนเท่านี้ก็แล้วกัน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ เฮ้ยเอาไงดีล่ะสอบวันพรุ่งนี้แล้วด้วยอ่ะ
ตอนนี้ที่เราต้องทำก็คือฝึกซ้อมเพิ่มอีก
มีแต่พวกเราสินะ ที่ขว้างเซนรินไม่เข้าเป้านะ
ต้องฝึกซ้อมแล้วล่ะตอนนี้
ฝึกซ้อมงั้นเหรอ
เรียนเหรอ
เย้
อะไรเหรอ ตกใจหมดเลยอ่ะ
เออถ้าพูดถึงเรื่องเรียนเซนรินคนที่เก่งเซนรินอันดับหนึ่งของโรงเรียนก็เห็นมีแต่รุ่นพี่ทาคิยาชามารุที่อยู่ชั้นปีที่สี่เท่านั้น
อืม
รุ่นพี่คนนั้นเป็นผู้ใช้เซนรินอันดับหนึ่งก็จริงหรอกนะ อ๋อ
ถ้าเรื่องเซนรินแล้วก็ให้ฉันจัดการเอง ย่อ
ปัญหาก็อยู่ตรงที่นิสัยของเขานั่นแหละนะ
ทำไมฉันถึงได้ใช้เซนรินเก่งขนาดนี้กันนะ บางทีอาจจะเป็นพรสวรรค์ก็เป็นได้อ้อไม่สิแต่เป็นพรสวรรค์อยู่แล้วล่ะ โอ้อ้อ โอ้หล่อจริงๆเลย
ก็จริงอยู่นะที่นิสัยเป็นปัญหาใหญ่ แต่ยังมีคนใช้เซนลินคนอื่นอีกเหรอเนี่ย
ไม่มีทางอื่นแล้วเหรอนอกจากรุ่นพี่คนนี้นะ
ไว้ตอนพักเที่ยงก็ไปขอร้องดูก็แล้วกัน
เจอแล้ว
เอ้ย
รุ่นพี่ทากิยาชา
เอออะไรเหรอ
เอ๊ะ ท่าทางไม่ค่อยดีนะครับ
ก็นิดหน่อยอะนะ
คือพรุ่งนี้เรามีสอบนะครับรุ่นพี่
อยากจะให้ช่วยสอนหน่อยนะครับกรุณาด้วยครับ
กรุณาด้วยครับ
ฉันน่ะนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ฉันไม่ใช่ผู้ใช้เซนรินที่เก่งที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนนินจาแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
เออ
รุ่นพี่ทากิยาชามารุ
รุ่นพี่ทากิยาชามารุ
เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอครับ
เกิดสิ
อะไรล่ะครับรุ่นพี่
ที่จริงเมื่อหลายวันก่อนซาบุโร่ชั้นปีสองมาน่ะ
รุ่นพี่ทากิยาชามารุ
ฮะฮะ
ผมอยากให้รุ่นพี่ช่วยสอนเซนรินให้หน่อยนะครับ
ได้สิ แต่เจ้าซาบุโร่คนนั้นกลับเก่งกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ซะอีกนะสิ
เอ๊ะ
การใช้เซนรินนั้นสำคัญคือใจกับร่างกายต้องสมดุลกันนะนะ
ความสมดุลของกายและใจ
ต้องรวมจิตใจและความรู้สึกไว้ที่กลางเป้าพร้อมกับส่งอาวุธไปยังเป้าหมายนี่คือจุดสำคัญ
เข้าใจแล้วครับ
เอาละลงมือได้เลย
ครับ รวมใจเป็นหนึ่ง ส่งความรู้สึกไปที่กลางเป้าหมาย และส่งอาวุธออกไป
ยออ๋อ
สำเร็จฮ่า
ย เจ้าหมอที่ฝีมือดีกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีก
คราวนี้ตารุ่นพี่บ้างนะครับแสดงฝีมือให้เต็มที่เลยนะครับ
เออเออได้สิคอยดูให้ดีนะ อืมเจ้าซาบุโร่เด็กปีสองทากิยาชามารุคนนี้ไม่ยอมแพ้หรอก เจ้า ตาลาย เครียดหรอก รับแรงกดดันมากเออย้อยเจ้าเอ๋ยอ๋อ เป็นไปไม่ได้ขออีกรอบหนึ่งก็แล้วกันย้อย มืดตลอดอ้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยอีกครั้งก็แล้วกันนี่ ไปไหนเนี่ยโอ้โห เข่าสุด ความเชื่อมั่นของฉันหายไปหมดแล้วเออ จะเอ๋ย
ทากิยาชามาโลโคงถ้ากินเหลือจะโดนเดนะ
เป็นแบบนี้ผมกินไม่ลงหรอกครับ
ไม่น่าเชื่อว่าฉันจะมีพรสวรรค์เรื่องเซรินเหมือนกันนี่เนี่ย
รุ่นพี่ซาบุโร่
พวกนายเองเหรอ
สอนการใช้เซนลินให้พวกเราหน่อยได้ไหมครับรุ่นพี่
พรุ่งนี้เรามีสอบนะครับ
อืม ได้สิ
ขอยังชั่ว ฝึกกับรุ่นพี่ซาบุโร่ยังดีกว่าเจอปัญหาเรื่องหลงตัวเองรุ่นพี่ทากิยาชามารุซะอีกนั้นเนี่ย
มาเริ่มกันเลยดีมา
ครับ
เวลาใช้เซนรินน่ะนะจำเป็นจะต้องจัดระเบียบสะโพกให้เหมาะสมทำไมฉันถึงกลายเป็นผู้ใช้เซนรินชื่อดังในเวลาสั้นๆน่ะเหรอคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าการที่ฉันมีช่วงขาและสะโพกที่แข็งแรงนี่ไงเป็นไงช่วงสะโพกของฉันวิเศษไปเลยใช่ไหมล่ะฮะ
รู้สึกว่ารุ่นพี่ซาบุโร่จะไม่ต่างจากรุ่นพี่ทากิยาชามารุเลย
พอชื่อดังขึ้นมาก็เปลี่ยนนิสัยไปเลยนั่นเนี่ย
เฮ้ยเขาได้ยินนะค่อย
คิริมารุคุงฉันได้ยินนะ
เออขอโทษครับ
นิสัยไม่ได้เปลี่ยนไปเลยฉันแค่มีความเชื่อมั่นขึ้นมากเท่านั้น
ๆเชื่อมั่นเหรอครับ
ใช่แล้วบางทีฉันอาจจะมีพรสวรรค์เล่นเซรินอยู่ก็ได้นะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ขนาดนั้นแหละ
ถ้างั้นช่วยแสดงฝีมือให้ดูด้วยนะครับ
ได้เลยพวกนายอ่ะคอยดูให้ดีก็แล้วกัน เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้อะ เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้ ขออีกที
โอ้ย
รุ่นพี่ทากิยาชามารุกรุณาสอนให้ผมใช้เซรินอีกครั้งด้วยเถอะนะครับ
ซาบุโร่
ฝีมือผมตกไปแล้วล่ะครับ
เธอพูดจริงเหรอเนี่ยฮะ
จริงครับ
พวกเราขอให้ช่วยสอนให้นะครับ
จู่ๆก็เน่าเฉยเลย
ก็เลยยังไม่ได้สอนพวกเราสักกะตี้เดียวเลย
ถ้ากินไม่หมดละโดนดีแน่
งั้นเหรอจะเริ่มอยากอาหารขึ้นมาแล้วสิ ขอบคุณมากนะครับไปเถอะซาบุโร่ ซาบุโร่เซนรินคือสะโพกต้องจัดสะโพกให้ดี คอยดูให้ดีนะ ชวบ ชวบแม่งดงาม สำเร็จ ฉันนี่มันอัจฉริยะจริงๆอัจฉริยะแง่แง่สุดยอดอัจฉริยะเย้
ต้องเป็นแบบนั้นแน่เลยครับ
แล้วสอบวันพรุ่งนี้เอาไงดีอะ
ได้แค่นั้นก็แค่นั้นล่ะ
จริงด้วยอะต้องมาฝึกซ้อมกันเองดีกว่าเนาะ
นี่พวกเธอ
เอ๊
พวกเธอก็เป็นอัจฉริยะได้นะถ้าให้ทากิยาชามารุสอนให้นะ
ไม่ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ
สงบจังเลยเนาะ
ว้าว
อ๋อ
มาแล้ว
เฮ้ยมาทางนี้แล้ว
หลบเร็วเข้า
เร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
อ๋อ
นี่พวกเธอน่ะ
เฮ้ยมาพูดได้อะ
ถ้าเป็นของจริงแล้วก็เงินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
เออเออเออคือคือคือว่าพวกเราอ่ะไม่รู้จักคุณม้าเลยนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อฉันรู้แล้ว เคล็ดลับการขี่ม้าไงเล่า
เธอนี่รู้ดีจริง เฮ้ย <laughs>
เก่งสมเป็นนินจาเลย
มา เฮ้ย ทำไมพวกเธอดูออกว่าฉันเป็นนินจา
แต่งตัวแบบนี้ใครๆก็มองออก
เออก่อนนะเรื่องนั้นช่างเถอะขอถามทางพวกเธอหน่อยจะได้ไหม
ครับ
อืมอย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว
จะถามทางแต่ทำไมต้องหลบด้วยล่ะครับ
เจ้าโง่ถ้านินจาปรากฏตัวตามเส้นทางก็ถูกจัดการง่ายสิ อะคือว่าคฤหาสน์ของท่านซูซูกิไปทางไหนอย่างนั้นเหรอฮะอะ
เอ้ยจะว่าไปมันก็จริงอยู่หรอก
จริงมา นั่นไงหืม ที่อยู่ในปกเสื้อนั่นมันอะไรเหรอ
เจ๊อ๋อ
นี่เป็นของครูใหญ่เรา
เปล่าเปล่าครับไม่มีอะไรหรอกครับ นี่อย่านะนายจะไม่ได้หรือว่าจะให้ใครเห็นเอกสารลับนี้ไม่ได้เด็ดขาด
ฮะ
ทั้งเรื่องที่รู้ว่าฉันหลบอยู่ข้างม้าและยังจดหมายนั่นอีกพวกเธอนี่ไม่ใช่คนธรรมดาสินะ
ไหนๆก็รู้แล้วคิริจังคนนี้ไม่ใช่ไข่นินจาหรอกนะจะบอกให้
อะไรนะ
อนาคตผมผมจะเป็นนักล่าเงินอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลย
ไอ้นินจาเหรอ
เราครับพวกเราไม่ได้เป็นไข่นินจาหรอกนะครับอยู่ปีหนึ่งเรียนกับครูโดอิกับครูยามาดะอะไรนั่นเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับไม่ใช่ไหมอ้าวเป็นอะไรไปอ่ะ
โอ้ย โอ้ ย เปล่า
อย่างนี้นี่เองพวกเธอคือไข่นินจางั้นสินะจดหมายลับนั่นก็
เปล่านะครับไม่ใช่ของสำคัญอะไรขนาดนั้นหรอก
ใช่แล้วครับแค่จดหมายธรรมดาธรรมดา
งั้นเหรอถ้าพวกเธอยืนยันแล้วก็นะ <laughs> จดหมายลับจริงๆสินะ
โอ๊ยทำไมยังพูดแบบนั้นอีกล่ะครับเนี่ย
เอ้ย
เพราะฉันสงสัยว่าพวกเธออาจจะเอาข่าวไปส่งให้ศัตรูก็ได้
ใครเหรอศัตรูน่ะ
ไม่รู้
แต่ว่าคนเป็นนินจาจะประมาทไม่ได้เด็ดขาดดังนั้นเรื่องที่เราเจอกันวันนี้ฉันจะเก็บไว้เป็นความลับ
ไม่ต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นก็ได้นี่ครับ
<laughs> ฟังนะฉันรับประกันความปลอดภัยให้พวกเธอได้ ไม่ต้องห่วงไปส่งจดหมายลับได้เลย
ก็บอกว่าแค่จดหมายธรรมดายังไงเล่า
ถ้าบอกว่าจดหมายลับแต่แรกเราก็สบายไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ถ้าเราบอกไปว่านี่เป็นจดหมายลับจริงๆแล้วก็ต้องคิดว่าเป็นจดหมายธรรมดาธรรมดาแง่ๆเลยอ่ะ
ไม่ได้ผลหรอกนะนินจาคนนั้นบอกว่าจะปกป้องไว้ให้เองจะไม่ได้หรือไงอ่ะ
รู้สึกว่าคุณลุงคนนั้นน่ะจะชอบเป็นนินจามากเลยนะเนี่ย อืม
เป็นอะไรไปจับความรู้สึกอะไรได้อย่างนั้นเหรอ
คือว่าจับความรู้สึกของคุณลุงได้นี่แหละครับชัดเลย
ไม่ต้องสนใจ
ไม่สนใจได้ไงล่ะ
ก็เล่นเด่นสะดุดตาซะขนาดนั้นอ่ะ
เออ ย่าหยุดก่อนเอ๊ะ
ทำอะไรครับเนี่ย
ผักที่เอามาน่ะขอซื้อหน่อยนะครับ
จู่ๆทำอะไรนะครับ
รู้สึกว่าพวกเธอจะพูดถูกนะวิธีที่ฉันใช้มันออกจะเด่นเกินไปสักหน่อย แต่ว่าถ้าแต่งเป็นพ่อค้าขายผักฉันก็จะซ่อนความเป็นนินจาได้ และคุ้มครองพวกเธอได้ด้วย เฮ้ย อย่าประมาทไปได้แล้ว
รู้งี้มาทางเมืองตั้งแต่แรกน่าจะดีกว่า
ไร้กังวลด้วยอ่ะ
เอ๊ะ มีธุระอะไร
ผักของพ่อค้านี่สดดีจังเลยนะ
เอ๊ะ
อ๋อฉันขอด้วยกันแล้วกันนะ
พวกป้าดิหวังจะชิงจดหมายลับงั้นสินะ
พูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
ทำแบบนั้นเขาก็รู้หมดสิว่าเป็นนินจาปะโถเอ้ย
โอ้ยล้างไม่ค่อยดีเลย
กิริจังฉันว่าพวกเรารีบอยู่ห่างๆดีกว่านะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
คุณลุงพูดแบบนั้นได้ไงเล่าอุตส่าห์มีลูกค้ามาเยอะขนาดนี้ถ้าไม่ขายของแล้วก็จะเป็นจุดเด่นนะเข้าใจหรือเปล่าล่ะรีบขายสิแล้วเข้า
เออเอองั้นเหรอจริงด้วยนะ
ขอโทษที่รอนะครับ
จ้านี่จะค่าผัก
แล้วมาอีกนะครับ
นี่ป้าไชเท้ากับกะหล่ำปลีนะหล่ะนะ
ได้ครับ แล้วมาอีกนะครับ
จ้า
คุณลุง
อะไร
ทำหน้าแบบนี้เดี๋ยวลูกค้าก็หนีหมดหรอกนะ smile smile
เออสบายเหรอแบบนี้เหรอ สบาย
เฮ้ยเอาเถอะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
นี่จ้ะ
ฮะ เสียงแบบนี้มัน
รับพลาดได้ยังไงเนี่ยอ๋อ
มีคนพรางตัวมา
ไม่ไม่ใช่นะครับเมื่อกี้เสียงเหรียญต่างหากเลย
ระเบิดควัน ไอ้ระเบิดปืนร้อย
เออ ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ไหนก็จะเก็บเงินไว้ได้
เฮ้ยอันตรายจริงๆเลยนะนี่
แบบเนี้ยดีแล้วล่ะเนาะ
อืม เฮ้ย ในที่สุดภารกิจก็จบสักที
นี่ครับ จดหมายจากครูใหญ่โรงเรียนนินจาถึงท่านโอโชนะครับ
ขอบใจนะ
ช้าก่อนเราต้องพิสูจน์ก่อนว่าท่านโอโชคนนี้เป็นตัวจริงหรือว่าตัวปลอมอะนะ
เนอะ
ท่านคือท่านโอโชตัวจริงงั้นเหรอ
ตัวจริงแน่นอน
หลักฐานล่ะมีไหม
ไม่มีหลักฐานทั้งนั้นยังไงฉันก็คือโอโชตัวจริง
เฮ้อตัวปลอมก็พูดแบบนี้กันทุกรายนั่นแหละ
ฉันไม่ใช่ตัวปลอมตัวจริงนี่แหละ
ยิ่งแสดงท่าโกรธยิ่งน่าสงสัย
และจะฉันพูดยังไงกันเล่าฮะ
ไม่ต้องพูดแต่เอาหลักฐานมาแสดงให้ดูสิ
เหลวไหลก็บอกว่าตัวจริงก็ตัวจริงสิเจ้าโง่เอ้ย
โอ้ ย แบบนี้ภารกิจของเราจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่กันแล้วเนี่ย
ยิ่งด่านี่แหละตัวปลอม
ตัวจริงบอกว่าตัวจริงไง
นินจาบอยรันทาโร่
どうしたんだ。